สวัสดีครับคุณลูกค้าและ FC ผู้ติดตามช่อง YouTube THETOOK TOYOTA ทุกท่านครับ กลับมาพบกับเซลตุ๊กกันอีกครั้งนะฮะ ในคลิปนี้นะครับเซลตุ๊กก็จะพามาเดินดูรถในสต็อกนะครับ บรรยากาศยามเช้าวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนะ ปลายเดือนมิถุนายนก็เดินทางมาถึงครึ่งปี 2024 แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาเดินดูรถในสต็อกกันเล่นๆละกันยามเช้าว่าในสต็อกรถของที่โชว์รูมของเซลตุ๊กเนี่ยมีรถอะไรจอดบ้าง เผื่อคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานและอยากจะรู้ว่ารถคันนี้มีรถไหมต้องรอหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีรถก็อาจจะ สนใจที่จะสั่งจองสั่งซื้อเพื่อนำไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าในสต็อกรถณปัจจุบันมีรถอะไรให้เราดูบ้างไปครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสต็อกรถยามเช้านะฮะ ก็จะมีรถจอด มากมายนะ ส่วนใหญ่ที่โชว์รูมของเซลตุ๊กก็จะเน้นเป็นพวกรถกระบะนะ Hilux Revo Hilux Champ Fortuner แล้วก็นี่มีนี่มาด้วย Majesty มี Majesty จอดนะครับ มีรถอยู่ในสต็อกด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่ารถคันนี้เป็นรถของคุณลูกค้าที่สั่งจองไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเซลตุ๊กจะโพสต์ลงหน้าช่องละกัน อัปเดตว่าณปัจจุบันมีรถรุ่นไหนที่จอดว่างพร้อมรับบ้างนะครับผม พาเดินดูแล้วก็ ตอนเช้ามี Hilux Champ Hilux Champ สีเทาดำแล้วก็ Rocco สีดำมีรถมาลงด้วย นี่เลย Hilux Champ ตัวท็อป ดีเซล 2.4 Attractive ช่วงสั้น นะ มีรถจอดในสต็อกพร้อมรับพร้อมส่งมอบนะ สีขาวนะครับ แล้วก็นี่ สีเทาดำมีรถจอดเช่นเดียวกัน นะ Fortuner ทั้ง Leader ทั้ง Legender มีจอดเดี๋ยวพาไปดูทางนู้น Fortuner จะจอดอยู่ฝั่งนู้น มา แดดกำลังสดใสเลย นี่ Rocco 2.4 ก็มีนะครับ Rocco 2.4 4 ประตู สีขาวมุก มีรถจอดว่าง พร้อมรับได้เลยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะ Z Edition ตัวหน้าใหม่ มีจอดเพียบเลยครับ ทั้ง Smart Cab และ 4 ประตูนะ Entry Mid มีจอด สนใจ Inbox ทักมาได้ Hilux Champ อย่างที่ผมบอกครับ ตัว Attractive นี่ก็สีขาวอีกคันหนึ่งครับ ว่างพร้อมส่งมอบเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Leader G Fortuner Leader G สีดำใครสนใจหาอยู่ทักมาได้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Legender ครับLegender ที่โชว์รูมของผมเนี่ยก็จะเป็นล็อตใหม่ยูโร 5 แล้วนะฮะ ถ้าใครหาล็อตเก่ายูโร 4 ยูโร 4 ก็ แทบจะไม่มีละ Fortuner เป็นล็อตใหม่หมดละ เดี๋ยวดูหน่อยตัวนี้เป็นตัวไหน ตัวนี้เป็นตัว Legender 2.4 ขับ 2 ครับ สีขาวมุกหลังคาดำนะ Hilux Revo D Prerunner เกรดรุ่น Mid มีเช่นเดียวกัน รถมีเพียบครับ สนใจทักมาได้เลย Legender Fortuner อย่างที่ผมบอกอะ Leader Legender เนี่ยจอด พร้อมรับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะ สีขาวมุก ที่จะมีรถพร้อมส่งมอบนะฮะ แต่สีอื่นสั่งรถได้ สั่งโรงงานได้ อาจจะต้องรอรถกันหน่อย นะฮะ Hilux Revo Smart Cab Prerunner หน้าใหม่หน้า Rocco ก็มีจอด Zedition จอดเทียบกันเลยครับ Smart Cab Entry กับ Mid ซ้าย Entry ขวารุ่น Mid สังเกตไฟหน้าครับ รุ่น Mid จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi-Beam LED แล้วตัว Z Edition หน้าใหม่หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว ไฟตัดหมอกอะไรทุกอย่างมาครบแล้ว พาดูคันนี้หน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินนะครับ Silver Metallic สังเกตได้ง่ายเลยตัว Mid เนี่ย พวก plate ต่างๆเนี่ย พวก plate Hilux ฝาครอบ มือจับ เขาจะเน้นเป็นงานดำเงา เนี่ยกรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นงานดำเงา ถ้าเป็น Entry เนี่ยให้ดูเลยเนี่ย เห็นไหม ดำด้าน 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 แล้วก็ตัวฟอนต์ตัวอักษรก็จะเป็นโครเมียม นะ พาดูกัน แต่อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูในรถได้นะครับ เพราะว่า รถ ในสต็อกเขาจะล็อกประตูไว้ เนี่ยเห็นไหม ฟอนต์ด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นสีดำเงา แต่แปลกเหมือนกัน อุตส่าห์ดำเงาแล้ว ยังแซมโครเมียมมาอีก <laughs> ไฟท้ายก็จะเป็น LED Light Guiding นะครับ เกรดรุ่น Mid แต่ถ้าตัว Entry เนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบธรรมดานะ ข้อดีไฟท้ายแบบธรรมดาคือไม่ค่อยหายกันหรอก แต่ถ้า LED Light Guiding เนี่ย โอ้โห ล่อตาล่อใจ นะ หายกันบ่อยเหลือเกิน แนะนำนะครับ ถ้าใครก็ตามที่ใช้รถรุ่นที่เป็นไฟท้าย LED Light Guiding เนี่ย ก็ แนะนำไปติดตั้งตัว มือเปิดฝาท้ายที่เป็นแบบล็อกกุญแจ นะ แนะนำ แบบเนี้ยอย่าง Rocco เนี่ยข้อดีของ Rocco ก็คือเนี่ยเขามีมาให้เห็นไหมครับ ตัวมือเปิดฝาท้ายเนี่ยแล้วมีกุญแจล็อกฝาท้ายได้ด้วย ที่จริงโรงงานก็ควรจะใส่มาให้นะอย่างน้อยอัปเกรดให้กับลูกค้าที่เป็นรุ่นที่เป็นไฟท้าย LED หน่อย LED Light Guiding อ่ะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาไป ซื้อใส่เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ให้ดู รถจอดเพียบเลย ใครหารถอยู่นี่ทักมาเลยนะฮะ แล้วก็นี่ Z Edition 4 ประตู Entry สีเทาดำ สีเดียวกับที่ผมได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะสำหรับเจ้า Z Edition ยอมรับครับว่า Z Edition โฉมนี้หล่อจริงๆหล่อเราเอาการกับ หน้าใหม่ นี่เห็นไหม หน้ามันจะดูสปอร์ต สวยงาม มิด Prerunner จอดเยอะแยะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Rocco 2.4 สีดำ กับ2 4ประตู ใครหาอยู่ทักมาได้เลยอ่ะพาดูภายในนิดหน่อย ภายในของล็อตใหม่นะครับ Euro 5 โดยภาพรวม detail ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมแต่ว่าเขาจะมีในเรื่องของอัปเกรดหน้าจอละ หน้าจอไซส์ก็จะขนาดใหญ่ขึ้น รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบ Wireless แบบไร้สายนะ ถ้าเป็นหน้าจอลักษณะเป็นจอใหม่จอใหญ่แบบนี้แต่ถ้าเกิดว่า4ประตู Prerunner รุ่น Entry นะครับ ตัวนั้นยังเป็นจอ 8 นิ้วอยู่พวกฟังก์ชัน Android Auto Apple CarPlay ยังต้องเสียบสายนะ ต่ำลงไปกว่านี้ก็จะเป็น พวกรุ่น High รุ่น Mid ก็ได้หน้าจอแบบนี้เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็นี่เลย DPF นะล็อต Euro 5เขาจะมีกรอง DPF เนี่ยไอตัวปุ่มเผาข้าวเหมาเนี่ย มีมานะ ด้านหลังเขาก็จะอัปเกรดเพิ่มตัวชุดไอ้นี่มานะครับในตัว Rocco ตัว ชาร์จ USB Type C 2 ตำแหน่งนะฮะนอกนั้น detail อะไรทุกอย่างภายในห้องโดยสาร option ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่เรารอเลย Rocco นะ สวยงาม Champ ตัวนี้ Champ ก็จะเป็นตัว ถ้าดูจากสายตาแล้วก็จะเป็นช่วงยาวนะ ช่วงยาวเกียร์ออโต้ ดีเซล 2.4 นะฮะ เนี่ย สังเกตยังไงว่าเป็นช่วงยาวช่วงสั้น คือในเรื่องของตัวกระบะช่วงสั้นเนี่ย เขาจะสั้นมาประมาณ ฟุตหนึ่ง เกือบ1ไม้บรรทัด แล้วก็เราดูสังเกตง่ายๆเลย ถ้าไม่ใช่รุ่น Attractive นะ มันจะไม่มีตัวปิดชายด้านล่าง เนี่ย ถ้าตัว Attractive เห็นไหมครับ มันจะมีตัวปิดชายซุ้มล้อ แล้วก็กระบะเนี่ยช่วงสั้น ขอมันจะมี 1 2 3 4 4 ขอไอตัวตะขอด้านล่าง นะครับ แต่ตัวนี้ นับเลย 1 2 3 4 5 มี 5 ตะขอ แต่ดูคลาสสิกดีนะ ลูกค้าออกไปแต่งกันเยอะนะครับสำหรับเจ้า Hilux Champ ประมาณนี้นะ โดยภาพรวมบรรยากาศรถในสต็อกสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะ ติดต่อสอบถามอยากรู้ว่ารถรุ่นนี้มีรถในสต็อกพร้อมรับได้เลยไหมนะครับ สามารถติดต่อหาเซลล์ตุ๊กได้นะ ช่องทางการติดต่อของเซลล์ตุ๊กนะครับ เบอร์โทร 061-821-3464 Line ID TOOK8110 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย Majesty ก็ลองเช็คมาได้ บางทีมีรถหลุดมา สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหา Majesty อยู่ เพราะว่าเป็นรถ เขาเรียกว่ารถตู้ พรีเมียม นะครับ ที่เขาหยุดการส่งมอบการนำเข้าไปพักใหญ่ๆเลย ลูกค้าก็ถามหากันเยอะ แล้วก็ราคามือสองเนี่ย โอ้โห เอาง่ายๆรถมือสองแพงกว่ารถป้ายแดงอ่ะ เพิ่งเคยเห็น <laughs> Majesty เนี่ยแหละ นะฮะ เนี่ยกลับมาขายกันอีกครั้งครับ เพราะเขามีการปรับรายละเอียดเรื่องของจำนวนที่นั่งนะ เพื่อให้มันผ่านในเรื่องของมาตรฐานเกณฑ์ภาษีอะไรของเขาแหละนะครับ กลับมาขายอีกครั้งแล้วก็จะเหลือแค่2รุ่นย่อย ก็คือรุ่นแกรนกับตัวพรีเมียม ซึ่งถ้าส่วนตัวผมเท่าที่ดูออปชันนะ เล่นตัวพรีเมียม ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของระบบ Safety Sense อะไรต่างๆนะครับ เล่นตัวพรีเมียมผมว่าก็คุ้มแล้วล่ะ แต่ทีนี้ก็แอบเสียดายตรงที่ว่าถ้าเทียบกับตอนโฉมที่เขาเรียกว่า ล็อตแรกอะที่นำเข้ามาขายอะตัวนั้นมันเบาะแถว2มันเป็นเบาะกัปตันซีท VIP อะ feeling เหมือนเอาผาดเลย ปรับเอนไฟฟ้านะ มีเบาะนวดอะไรพวกเนี้ยโอ้โห รุ่นนั้นน่ะดีเลย แต่พอเป็นรุ่นนี้ มันเป็นเบาะปรับ manual แล้ว แต่ถ้าตัวท็อปยังมีนวดหลังไฟฟ้านะ ถ้าผมจำสเปคไม่ผิดนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ Majesty ใครสนใจก็ ติดต่อทักมาได้เลย นะครับ หล่อๆสวยๆ ดูหรูหราดิ ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องกับเซลตุ๊กเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเซลตุ๊กนะครับ ยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอตัวลาไปก่อนกับบรรยากาศยามเช้านะในวันทำงานวันหนึ่งของเซลตุ๊กนะ กับรถที่จอดในสต็อก นะครับ คลิปต่อไปเซลตุ๊กจะพาไปรีวิวอะไรจะมีคอนเทนต์อะไรมาเสิร์ฟก็ติดตามชม ช่อง THETOOK TOYOTA ไว้ได้เลยยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ ดูดีจริงๆ